อ๋อ สวัสดีครับท่านประธาน
อ้าวสวัสดีตี งานเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อเรียบร้อยดีครับ
อืมอืมแล้วมีใครโทรมาบ้างไหม
อ๋อวันนี้ยังไม่มีเลยครับ
อืม นี่แหละ
ท่านประธานสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อพอดีผมไปเมืองจีนมาแล้วครับแล้วก็เขายังเล่นพืช
โอ้
ด่างอยู่ผมก็เลยซื้อมาฝากนะครับ
โอ้ สวยด้วย <laughs> ขอบใจมากเลยนะ
ครับ
ทีหลังไม่ต้องฝากอะไรมาอย่างนี้หรอกนะมันเปลืองเงิน
โอ้ยไม่เปลืองเลยครับ
เออ เออ
ผมซื้อให้กับท่านประธานเนี่ยก็เหมือนที่ ผมซื้อให้กับพ่อแหละครับ
ดีจริงๆเลย อ่ะถ้างั้นก็เอาไปให้คนสวนทำนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้คนสวนทำให้นะครับ
อืมไป
ค่ะ
อืม
เอ่อ ขอขวดได้ไหมครับ เอ่อท่านท่านประธาน
ตี เฮ้ย แล้วทำไมแกมาอยู่สภาพแบบนี้อ่ะ ฮะใครทำอะไรเธอ
คือเรื่องนั้นมัน ผมพูดไม่ได้ครับท่านประธาน คืนผมพูดไป ผมซวยกว่าเดิมแน่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่ถ้าเธอลำบากที่จะพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะฉันเข้าใจ เอาแต่ว่าขอให้ฉันได้ช่วยเธอเถอะนะ อ่ะ
มันจะดีเหรอครับ
อ่า
นี่มันผมว่ามันเยอะไปนะครับให้ผมแค่สิบบาทยี่สิบบาทก็พอครับ
ทำไมล่ะแล้วสิบยี่สิบบาทมันจะไปซื้ออะไรพออ่ะ เอาไปเถอะนะไม่เป็นไรฉันเต็มใจให้เธอนะ อืม
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับ
เออเออ
ที่คอยช่วยเหลือผมมาโดยตลอด
เออแล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องเรียกฉันว่าท่านประธานแล้วเพราะฉันไม่ได้เป็นประธานแล้วเข้าใจไหม ดูสภาพฉันดิ สภาพก็ไม่ได้แตกต่างจากเธอมากมายนักหรอก นะ
ไม่หรอกครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสภาพไหนอะ ยังไงท่านก็เป็นท่านประธานที่ใจดีของผมเสมอ
เหมือนเดิมเลยนะเรา โชคดีนะ
คุณลุงคะ
ทำไมล่ะมีอะไรอ่ะ
คือว่า ท่านประธานหนูเขาให้มาไล่คุณลุงออกไปนะคะ
ประธาน แหมฉันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันเสียหายสักหน่อยอ่ะทำไมเหรอมีปัญหาอะไรอ่ะ
พอดีเขาบอกว่าคุณลุงยืนเกะกะขวางหน้าบริษัทนะคะ
อืม
แต่หนูก็ไม่เห็นว่าคุณลุงจะเกะกะตรงไหนเลยนะคะ จริงๆหนูไม่อยากทำแบบนี้เลยนะคะคุณลุงแต่ถ้าหนูไม่ทำตามที่เขาบอกเขาต้องไล่หนูออกแน่ๆเลยค่ะหนูขอโทษด้วยนะคะคุณลุง
อ่ะอ่ะ ไม่ต้องขอโทษนะไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็ไปแล้ว ฉันแค่มายืนดู สิ่งเดิมๆที่ฉันเคยอยู่ที่นี่เท่านั้นเอง นะ
คุณลุงเคยทำงานที่นี่ด้วยเหรอคะ
แต่นั่นมันนานมาแล้ว เดี๋ยวลุงไปแล้ว ถ้าลุงอยู่ต่อเนี่ย หนูจะลำบากเปล่าๆนะ
เน่มิก ฉันสั่งให้เธอไล่ไอ้ลุงนี้ออกไปทำยังไม่ไล่สักทีฮะ
ท่านประธาน
ยังไง กล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือฉันแค่เห็นว่าลุงเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้บริษัทเราก็เลยแค่บอกให้เขาออกไปแบบดีๆอะค่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกนะ ว่าเธอจะรู้สึกยังไง แต่การที่เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเนี่ย เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนจบเป็นยังไง ไปเก็บของออกจากบริษัท ฉันไล่เธอออก
ท่านประธาน
ไป ไปสิ
ค่ะ
เฮ้ยไบร์ท มันจะมากเกินไปแล้วนะแกทำแบบนี้ได้ไงวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าลุงที่ไหนมายืนหน้าบริษัท ที่แท้ก็ท่านประธาน เอ๊ะ ไม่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  ต้องเรียกว่า อดีตท่านประธานถึงจะถูกเนาะเพราะว่าตอนเนี้ย บริษัทเนี้ยเป็นของฉันเลยไง
และที่บริษัทเป็นของนายแล้วก็จริง แต่ว่าฉันได้ข่าวมาว่า นายบริหารไม่เป็น บริษัทแทบจะเจ๊งแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วไง ฉันบริหารไม่เป็นแล้วยังไง ดูสภาพคนที่บริหารเป็นสิ สภาพไม่ได้ต่างอะไรจะขอทานเลย
แล้วแกรู้ไหมที่ฉันเป็นสภาพแบบเนี้ยก็เพราะแก ขโมยบริษัทไปจากฉันไง
ก็เพราะว่าแกโง่เองไง โง่ที่ยกทุกอย่างให้กับฉัน ฉันเห็นแกว่า แกไม่มีลูกมีเต้า ฉันก็แค่ทำเป็นพูดจาให้มันดูน่ารักน่ารักอย่างเช่น ท่านประธานก็เหมือนกับพ่อผมเลยอย่างเงี้ย แกก็พร้อมยกทุกอย่างให้กับฉันตอนแรกนะฉันก็แค่คิดว่าแกก็คงจะเพิ่มเงินเดือนให้ฉันแค่นิดๆหน่อยๆ แต่ใครจะไปรู้ว่าแกอินถึงขั้นยกตำแหน่งสูงๆให้กับฉันจนจะสามารถเลื่อยขาเก้าอี้แกได้ไง
ถ้าอย่างนั้นเรื่องของนายตีเนี่ย ก็เป็นฝีมือนายใช่ไหม
เฮ้ยก็ โทษใครเขาไม่ได้นะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะแกโง่เองไง
ไอ้ไป ไอ้ไอ้เลวไอ้ชาติชั่ว ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกฮะอุตส่าห์เลี้ยงดูแกให้โอกาสแก ไม่คิดเลยว่าแกจะมาทรยศฉันอย่างนี้
แกกล้าตบฉันเลยเหรอ
ใช่
แกเห็นนู่นไหม
ทำไม
ฉันมีกล้องวงจรปิดเว้ย
เออ
ภาพทั้งหมด ไอ้ภาพที่แกตบฉันถูกบันทึกไว้หมดแล้ว
เออฉันไม่กลัวหรอกเว้ย
ฉันจะแจ้งตำรวจฉันจะฟ้องแกจะเอาไว้ที่แทบไม่มีอะไรเหลือเนี่ยเอาให้มันหมดตัวไปเลยแล้วถ้าแกไม่มีเงินจ่ายนะแกได้นอนแก่ตายในคุกแน่ไอ้แก
ฟ้องมาเลยนะวะกล้องมันก็วงอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วว่าแกพูดอะไรออกมา
ฉันฟ้องแน่
เออ
ฉันไม่กลัวหรอกเว้ยฉันมีเงินฉันมีอำนาจตอนเนี้ย
เออ
พอได้แล้วครับ คุณน่ะ ไปเตรียมตัวเข้าคุกดีกว่า
คุกอะไร ใครเข้าคุก แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย
ผม ก็คือเจ้าของคนใหม่ของที่นี่ไงครับ
ฮะ ได้ยังไงวะ ได้ยังไงฉันฉันฉันไม่เคยขายให้ใครเลยนะ
คุณไม่จำเป็นต้องขายหรอกครับ ผมก็แค่รวบรวมหลักฐานที่คุณฉ้อโกงบริษัทเอาไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเขาก็ตามสืบ ก่อนจะออกหมายบังคับคดีฟ้องให้คุณล้มละลายผมก็แค่ไปประมูลมาแค่นั้นเอง
มันจะมาฟ้องได้ยังไง ฉันยังไม่เคยเห็นหมายศาลส่งมาถึงนี่สักใบเลย
คุณนี่มันบริหารงานด้วยปากจริงๆเลยนะครับไม่ยอมใช้สมองเลย ไอ้หมายที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้เนี่ย มันส่งมาหาคุณเป็นสิบครั้งแล้วครับ แต่คุณไม่คิดจะเปิดอ่านแม้แต่ครั้งเดียวมันก็เลยง่ายต่อศาลในการตัดสินคดี
มัน บ้านะ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง แกทำแบบนี้กับฉันทำไม
แล้วที่คุณทำกับคนอื่นล่ะครับ เอาเถอะ เรื่องบริษัทเนี่ยมันจบไปแล้ว ผมว่านะ คุณไปเตรียมตัวสู้คดีดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันมีอีกสิบกว่าคดีเลย ที่ศาลรอตัดสินคุณอยู่นะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ แผลนี่ฉันกลับมาเอาคืนแน่
นานหน่อยนะครับ
คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เออนี่แต่ นี่คุณ คุณเป็นเจ้าของใหม่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไงลุงขอบคุณมากนะ ที่ช่วยจัดการให้คนเลวแบบนั้นให้อะ
ไม่ต้องขอบคุณผมแล้วครับลุงผมก็แค่ทำในสิ่งที่ผมควรทำเท่านั้นเอง
ยังไงลุงก็ขอให้กิจการของพ่อหนุ่มเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ส่วนลุงก็คงขอแค่กลับมามองดูมันบ้างในบางครั้ง เพราะที่เนี่ยมันคือบริษัทเก่าของลุง
คุณลุงเคยเป็นประธานบริษัทที่นี่เหรอคะ
ใช่จ้ะแต่มันนานมาแล้ว
ลุงครับ นี่ถ้าลุงอยากจะกลับมาดูที่นี่เนี่ย ลุงกลับมาได้ตลอดเลยนะครับ หรือถ้า ลุงอยากจะกลับมาเป็นประธานที่นี่ ก็ได้นะครับ
ไหนคุณว่าไงนะ
<laughs> คุณลุงจำผมไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
แล้วคุณรู้เรื่องเหล่านี้ได้ยังไงอ่ะ คุณเป็นใครกันแน่ฮะ
<laughs> ดูท่าแล้ว คุณลุงจำผมไม่ได้แน่ งั้น เดี๋ยวผมเล่าให้ลุงฟังก็แล้วกัน
อ้าวน้อง ว่าไงมีอะไร
คือโทษนะครับพี่มีงานให้ทำไหมครับ
งานเหรอ
ใช่
ก็พอมีอ่ะมีวุฒิแล
มีวุฒิแค่ปหนึ่งเองครับโรงเรียนวัดหนองตะกรวด
ปหนึ่ง อย่างนี้มันเรียกวุฒิได้ที่ไหนอ่ะใครก็จะรับเข้าทำงานนะ ไปเลยไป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 ไม่รับหรอกเสียเวลา
แต่ผมทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ไม่ต้องพูดแล้วว่าปหนึ่งไม่เอา อ่านออกเปล่าไม่รู้ไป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 
จบอะไรมา
เอ่อปหนึ่งครับวัดวัดหนองตะกรวด
ปหนึ่ง โรงเรียนวัดด้วย เฮ้ยไม่เอาที่นี่รับแต่วุฒิปริญญาตรีปริญญาเอกทั้งนั้น บ้าเปล่า
แต่ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับพี่
เอ้ยไม่เอา ที่นี่รับแต่คนจบสูงๆ ไปเลยจะไปไหนก็ไปมาทางไหนไปทางนั้นเลยแล้วดูการแต่งตัวนี่
ครับครับ
เต๋ลงมาดูเขาหน่อยสิ
อ๋อครับผม
เออ เออ ลุงเป็นใครแล้วที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
อืม นี่ดีนะฉันเห็นเขาก็เลยให้คนน่ะพาเธอเข้ามานอนในนี้ ข้างนอกมันร้อน
อ๋อ ครับ ขอบคุณลุงมากเลยนะครับ
อืม <laughs> แล้วเธอเนี่ยมานอนอยู่หน้าออฟฟิศของฉันได้ยังไงหึ
คือพอดีว่า ผม ไม่มีอะไรตกถึงท้องมาสองสามวันแล้วอะครับ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยก็เลย เดินมาแล้วก็มาล้มอยู่หน้าบริษัทลุงนี่แหละครับ เออ หรือว่า ลุงมีงานให้ผมทำไหมครับพอดีว่าที่ผมเดินมาเรื่อยๆเนี่ยคือผมหางานทำอะครับไปสมัครมาสิบกว่าที่แล้วก็ไม่มีที่ไหนรับเลยเพราะว่า ผมการศึกษาน้อยอะครับ
จริงๆลุงก็มีงานหรอกนะ แต่อยู่ๆลุงจะรับใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอกเพราะที่นี่มันเป็นบริษัทใหญ่ นะ เอางี้ก็แล้วกัน อ่ะ ลุงช่วยได้เท่านี้แหละ รับไปสิ แล้วก็พยายามตั้งใจ อย่าท้อแท้กับชีวิตนะ ชีวิตทุกวันนี้มันต้องดิ้นรนกันทั้งนั้นแหละต้องต่อสู้ พยายามมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะโอกาสเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรา และลุงก็คิดว่า ถ้าเธอพยายามเนี่ย วันหนึ่ง เธอก็จะประสบความสำเร็จได้
ครับลุง ขอบคุณลุงมากเลยนะครับ เอองั้นเดี๋ยว ผมไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เอาละวะได้มาพันหนึ่งกินอะไรดีเนี่ย ตีน้อยดีกว่ามั้งอยากกินมานานแล้ว
นี่ จะใช้เงินน่ะต้องรู้จักที่จะใช้ด้วย เพราะเงินน่ะมันอยู่ในอากาศ มันอยู่ที่เราเนี่ยจะใช้กับมันยังไงให้คุ้มค่าที่สุด เข้าใจไหม โอกาสไม่ได้มีมาทุกวันนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องใช้ให้คุ้มค่าเข้าใจไหม
ครับลุง
อืม
ขอบคุณมากครับ ผมจะเอาเงินเนี่ย ไปหาโอกาสของผมครับ
ลุงเชื่อว่าทุกคนน่ะมีโอกาสที่ดีสำหรับตัวเองเสมอ
งั้นผมไปก่อนนะครับลุง
โชคดีนะ
น้ำไหมจ้าน้ำขวดละสิบบาทจ้า สิบบาทจ้าน้ำน้ำโอ้ขอบคุณครับพี่หยิบไปเลยหนึ่งขวดขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะจ้าพี่ น้ำไหมครับน้ำอุ้ยพี่พี่พี่น้ำ โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลุง ผมเริ่มที่จะมองหาโอกาสได้แล้วนะ
อ่ะน้องดูเอาเลย พี่จะปิดร้านแล้ว พี่ขายให้ถูกๆเลย
หรอพี่ เออผมมีเท่าเนี้ยมัน ได้ประมาณกี่ตัวพี่
Oh my God.
ยูยูเชิดเชิดสนใจไหมเชิด
Oh, beautiful.
ใช่
How much?
ฮะ
How much? How much?
เออ ไม่รู้ แต่เอาไหมอ่ะ
How much? How much?
บอกว่าไม่รู้เรื่องไงนี่แต่สวยนะ แล้วถ้าซื้อเนี่ยให้น้ำฟรี
Free?
ใช่ฟรี
Free?
ใช่
Okay.
เฮ้ย ตัวเดียวพันหนึ่งเลยเหรอ เฮ้ยใจดีว่ะ
Oh, beautiful.
โอ้สุดยอด วู้ ตัวละพัน กำไรกูบานล่ะทีเนี้ยมา หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ up scale ของสินค้าขึ้นไปเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้นี่แหละครับ
อืม
คนการศึกษาน้อยแบบผมนะครับลุง กลยุทธ์การซื้อขายอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
ใช่พ่อหนุ่มคนนั้นจริงๆด้วย แหม่ ดูดีกว่าเก่าเยอะเลยนะ
ไม่หรอกครับลุงที่ผมมีทุกวันนี้ได้เนี่ยส่วนสำคัญก็มาจากลุงเลยนะครับ ถ้าเกิดวันนั้นนะคุณลุงเลือกที่จะไม่ช่วยผมเหมือนคนอื่นๆแล้วก็ <laughs> ผมก็คงมายืนจุดนี้ไม่ได้หรอกยังไงผมขอบคุณลุงมากนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนนั้นเนี่ยลุงช่วยไปแค่พันเดียวเองอะนี่ถึงกับยกบริษัทให้ลุงเลยเหรอ ลุงว่ามันมากเกินไปนะ
ไม่เยอะไปหรอกครับลุงผมเต็มใจให้ รู้ไหมครับหลังจากที่ผมมีเงินมีทองเนี่ยผมก็ตามหาลุงมาโดยตลอดเลยนะจนมารู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับลุงนี่แหละ
อืม
ผมก็เลยสัญญากับตัวเองเลยว่ายังไงอ่ะผมก็ต้องเอาบริษัทเนี้ยมาคืนให้ลุงให้ได้
อืม
แล้วผมก็ทำได้
ถึงหนูจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ยินดีกับคุณลุงด้วยนะคะ ยังไงหนูขอตัวก่อนนะคะพอดีเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออเดี๋ยวสิแม่หนู เออไหนไหนว่าจะยกบริษัทให้ลุงแล้วเนี่ย ลุงจะขออะไรสักอย่างได้ไหม คือลุงอยากให้แม่หนูเนี่ยกลับมาทำงานเหมือนเดิม
คะ
อืม
เอาสิครับลุง ลุงจะขึ้นเป็นประธานที่นี่แล้วอะ ฟรีดอมเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในนะครับ ถ้าลุงคุยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมรออยู่ข้างใน
อืม ครับเดี๋ยวตามไป
ทำไมคุณลุงถึงอยากให้หนูกลับมาทำงานที่นี่อะคะ
ก็เพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนดีไงจ๊ะ รู้จักกาลเทศะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วอีกอย่างนะหนูกล้าปฏิเสธคำสั่งผิดๆจากคนอื่นด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณลุง
ไม่เป็นไรจ้ะ เออในเมื่อหนูอยากทำงานแต่หนูเซ็นใบลาออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็กลับไปเซ็นใบสมัครใหม่สิ โอเค แต่
จริงใช่ไหมคะคุณลุง
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลุงอยากให้หนูอ่ะ ช่วยลุงหาคนคนหนึ่ง ลุงอยากจะให้เขากลับมาทำงานที่นี่ ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ไปเลย
ขอบคุณนะคะคุณลุง
เฮ้ย
โอ้ยทิ้งขยะ ไม่เห็นคุณค่ากันเลย
คุณคะ
ครับ
คุณคือคุณตีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณท่านอาจารย์ลัคนา วีรพจน์พัฒน์ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรของพี่โอปอ ซี อี โอ ของ ทะเล้นฟิล์ม ของเรานี่เองครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งและเจ้าของบริษัท Star Nation Universal จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์การเชื่อมและลวดเชื่อมทุกชนิดครับ